ลองสีก่อนจ้า นี่ค่ะ เก็บปาก
อืม
<laughs> ลองสีนะคะ ลองเทสสี นี่จ้า ทาสีห้องน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะลองทาสีห้องน้ำก่อนวันนี้ เลโคเลให้สีเท่ากันนะคะ โคเลไปก่อน นี่ค่ะ ลองสี
อืม
ขนแปรง
มันแปลงช่างเก่านะครับไม่ใช่ช่างใหม่
ของเก่า
<laughs> เดี๋ยวจะมาโทษช่างใหม่โอ้
อืม
รู้สัตว์เลยว่าใช้แปรงเหมือนกัน
ใช้แปรงไม่ได้ใช้ลูกกลิ้งใช่ปะ
อืม
ทาสีให้ผิวทายังไง <laughs> ทาให้ผิว นี่นะคะเอาอันนี้เวลาทาสีนะคะ
ทำไมวะ อืม
ต้องให้ทาให้ผิวเหมือนแปรง นี่ต้องให้ผิวลีลาการทาสีนะคะ
นี่เดี๋ยวเขาก็ไม่จ้างกูอ่ะ
<laughs> นี่นะคะ ทาสีก่อนรอบแรกลองสี
ลอง